เบทมูจูออบูโพ ยายอโพเลดาตะโก อเบจายอคือเพียสาวโท โมเท้าเตนีลอเลโอ มากันนะ อเมบามาเดเชดู ดูจอบามาเดเลยู อชอยนาบามาเดจู ลีเชยายมาเดกตู
เพลงนี้เนาะ ก็เหมือนกับว่า เพลงแรกก็บอกว่าถ้าเราไม่สืบทอดจับรอยเท้าบรรพบุรุษ ก็มันจะสูญหายไป ลูกหลานจะไม่เจอ เพราะว่ามันไม่คงที่ มันไม่มั่นคงจากผืนแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ เพราะว่าเราต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย อันใดที่เราต้องรวมพลัง รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพื่อให้สังคมรับรู้ เพลงแรกนะคะ แล้วก็เพลงที่สอง เพลงที่สองก็เราก็ต้องรวบรวมผู้รู้ ต้องถามผู้รู้อยู่ในพื้นที่ เราต้องตามรอยบรรพบุรุษเรา ไม่ว่าจารีตประเพณี เราต้องรวมพลังให้มั่นคง แล้วก็ถ้าเรากินข้าวเนี่ย หม้อเดียวกัน ทุกคน ข้าวเนี่ย มันต้องมีกับ เราต้องกินกับข้าวด้วย เรากินแต่ข้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องมีทั้งผักทั้งหญ้ามารวมกันกิน ก็เหมือนกับเรารวมพลังกันนะคะ เพลงที่สองค่ะ เดี๋ยว